สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปกินชาบูกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปกินชาบูนะคะ เราก็ต้องไปส่งคุกกี้ก่อนค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะไปส่งคุกกี้นะคะ เราก็ต้องไปเติมน้ำมันก่อน เพราะน้ำมันใกล้หมดแล้วนะคะ คนเติมน้ำมันเยอะมาก เติม E 20 500ค่ะ เอ้ย เต็มถังเลยก็ได้ค่ะ วันนี้แทบไม่ได้กินอะไรเลย เพราะว่าตื่นมาก็เที่ยง ตอนเที่ยงได้กินนิดหน่อย แล้วก็ แพ็คของยาวๆ ตอนนี้ 3:30 กำลังจะไปส่งของ กัน เรียบร้อยค่ะทุกคน <sighs> ทุกคน กีตาร์ว่าเราคงไม่ได้ไปนั่งกินชาบูคนเดียว ใช่ไหม ใช่ เพราะว่าต่อจากนี้นะคะ เรากำลังจะไป รับเพื่อนๆกันค่ะ เรานัดเพื่อนไว้ประมาณ 3:30 ถึง 4 โมง ตอนนี้ 3:48 ก็ตามนั้น <laughs> เดี๋ยวกีตาร์ไปทางลัด ลัดนิดหน่อย ตอนแรกไม่ชอบมาเพราะว่าเนินที่นี่มันสูงมาก แต่ว่าเขาก็ทำถนนใหม่แล้ว แล้วก็ตีเส้นใหม่ด้วย ก็คือดี เพื่อนๆของเรานะคะ มันรอกันอยู่ที่พรอมเมลาดา ซึ่งเราก็จะไปรับ ที่นั่น
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นางกีตาร์ก็มารับเพื่อนๆแล้วนะคะ คือเนเน่ค่ะและเฟิร์สเองเราจะไปกิน
สวัสดีค่ะ หมูจุ่ม
ชื่อว่าร้านอะไร
เราจะไปกันที่ร้านฟูเฮาบุฟเฟ่ใช่
Full House Buffet ใช่ มันใน map มันแบบอุ๊ยอุ๊ย
ไปทางไหน ไหน
แป๊บนึงแป๊บนึง
เปิดแมปดูก่อนนะคะ
มึงต้องขึ้นสะพาน ไอ้สัตว์ต้องขึ้นสะพาน
ไม่ทันแล้ว
มาอยู่เลยคือแบบว่าตอนนี้นะคะ เราหลงทางค่ะเดี๋ยวเราขอปิดก่อนแป๊บนึงนะคะแบบว่า
ปิดก่อนใช่
เราหลงทางค่ะ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะคะ ว่าวันนี้เรามากินอะไรกันไปเลย เราไม่ได้ตักน้ำจิ้ม
แล้วมันก็จะเดือดช้า ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ถึงที่ร้านแล้ว แล้วเราก็ไปตัดอะไรมาเรียบร้อยกำลังจะกินกันค่ะ
เออ เห็นก็อิ่มแล้ว
บ๊ายบาย
อร่อยมาก
ตอนนี้นะคะ เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือกันอยู่2คน เพราะว่าเฟิร์สกลับก่อนนะคะ
ใช่แล้วทุกคน <gasps> อิ่มมาก นั่งกินกันตั้งแต่4 โมงนะคะจนตอนนี้กี่โมงนะ6:30กินกันนานมาก เพราะว่าเขาไม่จำกัดเวลานะคะ แล้วก็ของหวานที่นี่ก็คือยอดเยี่ยมมาก
ใช่
กินกันเยอะมากๆสั่งมาเยอะ
กินกันเกือบไม่หมด
แล้วก็กินจะไม่หมด สุดท้ายก็ต้อง
ใช่
ยัดเข้าท้องไปนะฮะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันต่อ
เราจะไป
บ้านสิงสิง ไม่
ส่งของ
เราจะไปบ้านของเพื่อนนะคะ เอาของไปส่ง
ใช่ เราจะเอาคุกกี้ไปส่ง
ใช่แล้ว
เสร็จแล้วเราจะพาไปกินไอติมทอด ซึ่งไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เราต้องดูว่าร้านจะเปิดหรือยัง
ใช่
ซึ่งไปส่งของกันดีกว่าค่ะทุกคน
ตอนนี้นะคะ
สวัสดี
เราอยู่ที่ไหน หอพระ
ที่หน้าโรงเรียนหอพระนะคะ เรากำลังจะมากินไอติมทอดกันนะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่ายังไม่มาเลย ร้านเปิด 1 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ จะมาดูว่าเมื่อไหร่จะมา คนเยอะมาก
ใช่ ตอนนี้เราก็กำลังรอ
รอ
คิว
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะได้กินเราเลย
ก็บ้าแล้ว ทาดา
ไอติมทอด ซึ่งกว่าจะได้กินก็2 ทุ่มนะคะ
เป็นคุณลุงกับคุณป้าคุณยายค่ะ
ใช่ เป็นร้านขายดีในเชียงใหม่แบบอีกที่หนึ่งเลยนะ แบบที่แบบคนมารอแบบเยอะมากๆขนาดนี้
กินได้ยัง
เลย เราได้รสไมโลนะฮะ
นี่นะคะ
ก็แบบ มันไม่อมน้ำมันด้วยทุกคน แล้วแป้งมันอร่อยอ่ะ
หอมมากอ่ะ
ใช่
กีตาร์สั่งรสชาเขียวมานะคะทุกคน
วิปครีมก็ดี ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นด้วยนะทุกคน อย่าง ลูกเล็กก็20 บาท ลูกใหญ่ก็ 30 ปฏิตานวนเลย
30
วิปครีมดีด้วยว่าไป
ต่อจากนี้ไปไหนต่อ กลับบ้าน
ถามวิ่งตอบเองเหรอ ใช่ แล้วก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีเรียนเช้า
จริงด้วย
ซึ่งถามว่าตื่นมาเรียนทันไหม
ทันไหมคะ
ไม่ทัน ไม่ทันค่ะ ไม่เคยทันโฮมรูมเลย เพราะว่ามันโฮมรูมเช้าเกินไป อือหือ อร่อยอะอยากกินอ่ะ รสมันมีเม็ดๆนี่หว่าลืม
ทุเรศมาก ก็เจอกันที่บ้านนะคะทุกคน <sighs> ถึงบ้านสักที ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน จบแล้วกับทริปนี้ของเรา ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะ ไม่รู้ว่าครั้งหน้าจะมาถ่ายอะไร ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย